ก็ขอกราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกับเซียนเหลาเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเซียนเหลานะครับจะมาวิเคราะห์ผลบอลนะครับพร้อมแจกทีเด็ดบอลนะครับ คู่นะครับยูเวนตุสนะครับพบกับนาโปลีนะครับ คู่นี้นะครับ เตะกันในเวลา 02:45 น.นะครับของค่ำคืนนี้นะครับ <coughs> ทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับยูเวนตุสนะครับผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับ แม้ว่านะครับภาพรวมในฤดูกาลนี้นะครับมาตรฐานของพวกเขานะครับ จะดูตกไปเยอะก็ตามทีนะครับแต่ถ้าเกม ในลีกช่วงหลังนะครับก็เริ่มจะกลับมาอยู่ในช่วงนะครับที่ทำผลงานได้ แล้วเหมือนกันนะครับเพราะเกมในลีกนะครับ5เกมหลังสุด ไม่แพ้ใครมาเลยครับและเก็บชัยมาได้ถึง4เกมด้วยกันนะครับขณะที่ทีมเยือนนะครับนาโปลีนะครับผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับฟอร์มยังดูแผ่วลงไปนะครับ เยอะมากๆนะครับเพราะเกมในลีก8เกมหลังสุดนะครับเก็บชัยมาได้นะครับ เพียงแค่2เกมเท่านั้นนะครับ และเกมนี้นะครับนาโปลีเองนะครับพวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทีมนะครับเจ้าบ้านนะครับที่เป็นทีมใหญ่ด้วยกันนะครับ และถ้าเทียบนะครับกันดูจากฟอร์มภาพรวมนะครับ กับเกมในลีกช่วงหลังของ2ทีมนี้กันดูนะครับ ต้องบอกว่านะครับเป็นทางด้านทีมเจ้าบ้านอย่างยูเวนตุสนะครับ ที่5เกมหลังสุดนะครับไม่แพ้ใครมาเลยนะครับและเป็นการนะครับเก็บชัยมาได้ถึง4เกม นั้นนะครับพวกเขาจะอยู่ในช่วงนะครับโมเมนตัมนะครับที่ดีกว่านะครับทางด้านทีมเยือนนะครับ ฟอร์มในลีกช่วงหลังนะครับผลงานดูตกไปเยอะนะครับ ทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเจ้าบ้านนะครับยูเวนตุสนะครับจะเป็นฝ่ายเปิดบ้านเก็บ3แต้มนะครับได้ในเกมนี้นะครับ มองว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงกว่านะครับเกมนี้เห็นควรเลือกเชียร์นะครับยูเวนตุสนะครับเหมาะสมกว่านะครับ ขอฝากเลือกเชียร์ไว้ด้วยนะครับม้าลายนะครับยูเวนตุสนะครับ แม้ว่าจะเป็น2ทีมใหญ่นะครับของลีกด้วยกันนะครับก็ตามทีนะครับ แต่วัดกันดูจากฟอร์มภาพรวมนะครับในช่วงหลังของ2ทีมนี้กันดูมองว่านะครับ เป็นทางด้านทีมนะครับ เจ้าบ้านนะครับอย่างยูเวนตุสนะครับที่จะอยู่ในช่วงโมเมนตัมที่ดีกว่านะครับทางด้านทีมนะครับเยือน ที่ฟอร์มนะครับช่วงหลังนะครับดูแผ่วลงไปเยอะนะครับอยู่พอสมควรเกมนี้นะครับเชื่อว่ายูเวนตุสนะครับน่าจะเปิดบ้านลุ้นเก็บ3แต้มมาได้นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ทีมม้าลายนะครับยูเวนตุสนะครับคืนนี้ชนะแน่นอนนะครับเซียนเหลาฟันธงเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่องเซียนเหลาด้วยนะครับขอบคุณครับ